โอ้ยเตียนกบกบเอา อ๋อได้หลายอยู่พี่น้องปาดเอาโคตรเด้เบิ่ง <laughs> โอ้จอบเอาของสี่สี่ ปาดได้หลายปานนี่ครับ <laughs> เออ โลสองโล อ่าตกตัวหนึ่งตัวน้อย ไม่หักไม่หัก เออก็ได้คักแกอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยกเบิ่งจากโลเลย ปาดสามโล <laughs> สองโลครับสองโล สองบาทปื๊ด ก็ปวดแท้
ว่ามันได้สิดอก
บาทมันได้ โอ
มันบ่ได้ผมยังโต
้ สุดยอดสุดยอด บาทละสองโล
เอาเป็นปลาแห้งส่งขาย
โอ้สุดยอดเลย วันนี้ล่อล่อจังหวะ
ครับ นั่งเล่นไปเขามีแห้งไว้นี่ละ
เออขอตาขอตา
หลังข่อย
เบิ้งครับมีแต่ผลงานไม่ตักปลา ประมาณจากโลครับ
โอ้ผมตักมือก็ได้อยู่ประมาณร้อยโลน่ะ
ปลา
เนี่ย
<laughs> ประมาณร้อยโลมาแต่ไสครับนี่
ของผมอยู่ผมคนสมุทรปราการแต่ว่ามาได้เมียอยู่อย่างน้อย
โอ้มา มัน ครับอืมสุดยอดสุดยอดเลย มือหนึ่งนี่เป็นร้อยโล
โอ้แต่ว่านั่นบางเทีก็ได้ร้อยสองร้อยสามร้อยโล
โอ้แล้วแต่นะครับเนาะ
ได้ได้หมดครับ
สุดยอดสุดยอดเลย
ไม่ค่อย
อันนี้ขายโลจักบาทครับ
เอาหาโลร้อย
หาโลร้อยอืม
แล้วนี่ลูกค้าประจำ
ครับผม
ถ้าว่าคนจอดบางเทีก็สี่โลร้อย
ครับ โอ้หมานขนาดเลยครับแต่ละมือเนาะ
แมนแมนปลามันตัวงามครับ
<laughs> ครับผม
เนี่ยปลามันตัวงาม
โอ้งามอีหลีเนาะ
ครับตัวงาม
อาดเบิ่งพี่น้อง สิเสียว่าเสียก็เสียแล้วนี่บาทเดียวคนนะว่า ตักเอา
แขกว่าคนบาทมาดิ
<laughs> ได้คักแท้ สุดยอดเลย
บัตรบ่ถือบัตรบ่ถือบ่มี
โอ้ยบัตรถือกระคักกันวะ
บ่บ่เดือกับบ่มีจักโต
บ่มีอีกตัวมีบัตรถือมาได้คัก เอ้ยไม่ไม่ตักปลาครับไม่ตักปลา ความยาวมัน ถือคักถือคัก เอ๋อพี่น้อง ไม่ตักปลาครับลงแล้ว รวบ ปึ๊บโดดออก ตัวหนึ่ง เอา ได้หลายปะ โอ้หลายตัวอยู่ครับ <laughs> หลายตัวอยู่ รอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะ
บอกว่าดีที่ฟังคุณ
เออ
ฟังคุณจนเขาเจ้าพ่อตัก
<laughs> โอ้สิบ เอาบัดนี้ บ่ได้หลายแต่ว่าก็ได้อยู่ครับ เจที่สาม โอ้คว้างกัน
ไม่เกียร์ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงได้นิ้วไหมนะ
โอ้เจที่สามบ่เป็นไรครับ
แม่นบ่ติ
<laughs> เจที่สามบ่เป็นไร
รอเร็วตักเร็วโพด
ครับ หนึ่งสองสาม เฮ้ยจะได้หลายบ่พี่น้อง ได้หลายบ่ เรียบโอ้โหนี่กลับมาเลยครับเป็นโลครับเป็นกิโล โอ้ฟังนั่นกระชายย่อยครับฝุ่นโอ้ยฝุ่นฟังนั่น ฟังนี่กระชายย่อยอ่าพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งป้าปัดกันเลย อันนี้มาไหมเรามาไหมเลยนี่
สอง
โอ้ ใจย่อยครับใจย่อย
สอง
เออเป็นโลครับเป็นกิโลเลยนี่เอ้ยสวรรค์สวรรค์
ประมาณโลเดียว
ครับเมื่อกี้เราก็ได้เป็นโลกว่าผลละพี่น้องเอาเจที่สอง เจที่สามเราครับเจที่สามของเราตักเจที่สามของเรา เบิ้งสิพี่น้อง โอ้บัดนี้ว่าบันไดตักมังเกา ตักมังเกาพูนบานคุณบานแรกก็ได้อยู่ บานแรกก็ได้อยู่ครับ เปลี่ยนเปลี่ยนบานครับเปลี่ยนบาน เปลี่ยนบานเปลี่ยนบาน เขาคิ้วพี่น้อง โอ้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าบ่ปันไดครับ <laughs> ตักเลี้ยวโพดตักเลี้ยวโพด ตักเลี้ยวโพด
เอาเทได้นี่เลย ได้หน่อยเอาเทนี่
<laughs> ตักเลี้ยวโพด
พูดแล้ว
เนี่ยได้หลายอีกเลยตัว
มีแต่ตัวงามเนาะป่าสะอ่อนนะไม่ตักปลา <laughs> สะอ่อนครับ
ตัวนี้พี่
ไม่ตักปลาไม่ตักปลา โอ้พี่น้อง เออ ปลานี่ตัวงามครับผม
พี่น้องมึง ปลาขาวสวยมีแต่ตัวสวยๆครับ มีแต่ตัวสวย
แต่ครึ่งกิโล ด่างนี่ย่อมแล้วย่อมอีกครับยังหมัน <laughs> ได้เยอะเลยครับตัวปลาครับ โอ้โหโอ้ ใส่ไปน้ำเอาไปน้ำปล่อยไปน้ำตอนนี้
ตลาดไปก้มเอาไว้ดอกอันตราย
โอ้ โดดออกสองสามโอ้โอ้ไป พี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ได้รุ่นนี้มันก็มันแล้ว <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยปุ้ย <laughs> คัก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 โทษนะครับโทษนะ สุดยอดเลยครับ โอ้โอ้โทษนะ มาเลยครับปล่อยเลย โอ้ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วลงอีกแล้วลงอีกแล้วเอามาลงมาลง
ต้องหาไป บ้างเลยครับขอพูดหลาย
เสียดายเสียดายเสียดาย รอจังหวะครับ รอจังหวะ สวบ ขึ้นมาแล้ว มาแล้วได้เยอะไหม จะได้หลายบ่ อึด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 โอ้ได้ปลาหลายครับ <laughs> ทางนี้ได้ไม่เยอะ ห้าตัว เออห้าตัวห้าตัว